เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครเอาปลามาปล่อยตรงนี้ครับนี่มันไม่ใช่ห้องครัวนะครับเฮ้ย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 ปลาปลา ปลามาจากไหนครับดิ้นใหญ่เลยเฮ้ย หยุด ใช่เลยครับนี่คือของเล่นยอดฮิตใหม่ล่าสุดจาก TikTok ครับปลาดุกดิกครับ ว้าว อะไรเนี่ย ฮ่าฮ่า Infinity เฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเออหยุดแล้วหนึ่งหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอืม โอ้โห เด็กสมัยนี้เขาเล่นอะไรกันครับนี่คืออะไรครับ เพื่อนๆเคยเล่นกันหรือเปล่าครับนี่ครับมองข้างนอกก็เป็นเหมือนตุ๊กตาปลาธรรมดาครับแต่มันดุกดิกดุกดิกได้ครับดิ้นแบบเหมือนปลาจริงเลยเหมือนปลาที่แบบว่ามันกระโดดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็แบบดุกดิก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 ครับ แน่นอนครับการมีของเล่นใหม่แบบนี้ครับนอกจากผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วแน่นอนครับผมจะต้องชำแหละมันด้วยครับวันนี้เราจะเห็นกันเต็มๆสองตาเลยนะครับว่าเจ้าปลาเนี้ยคืออะไรทำไมฮิตใน TikTok นักและชำแหละดูข้างในด้วยครับ อันดับแรกใครเคยเล่นเจ้าปลาดุกดิกนี้ขอเสียงหน่อยครับขอเสียงหน่อยคนหนึ่งคอมเมนต์เขียนคอมเมนต์มาเลยครับว่าผมเคยเล่นครับผมเล่นบ่อยจนเบื่อแล้วครับพี่เพิ่งรู้จักหรอบอกไปเลยครับ อ่ะมาครับอันดับแรกเรามาดูใกล้ๆก่อนดีกว่านะครับว่ามันคืออะไรทำไมมันถึงดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกแล้วแบบเราดิ้นนี่มันน่าตกจริงๆนะครับมาดูกันครับ อ่ะนี่ครับอันดับแรกที่เราซื้อมาครับก็บอกว่ามันไม่ได้มาแค่ตัวปลาเปล่าๆครับมันมากับเจ้าสิ่งนี้ด้วยครับสายชาร์จครับใช่ครับเจ้าตัวนี้ต้องใช้แบตเตอรี่ด้วยครับแต่ว่าก็คือเราไม่ต้องใช้ถ่านไฟฉายไงซื้อถ่านให้เปลืองครับมันมีสายชาร์จมาเราสามารถเสียบกับหัวชาร์จโทรศัพท์อะไรก็ได้ครับเสียบชาร์จได้เลยอ่า ดีมากครับเหมือนอย่างตั้งแต่ตัวเก่าของผมน้องบองหรือว่านกแก้วเนี่ยโอ้โหใช้ถ่านครับเปลืองมากใช้แป๊บเดียวถ่านหมดแป๊บเดียวถ่านหมดเปลี่ยนแบบโอ้โหอ้วกแตกเลยครับยอมลงทุนหน่อยซื้อเป็นสายชาร์จอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งเจ้าปลาสองตัวนี้เป็นสายชาร์จอย่างนี้สบายหรือสะดือโบครับมาเรามาลองให้มันดิ้นให้ดูก่อนดีกว่านะครับจงดิ้น ดิ้นสิ ดิ้นดิอ้าวมันไม่ดิ้น <laughs> มันไม่ดิ้นแบบนี้ครับการดิ้นนี่เพื่อนๆจะเห็นด้านล่างเนี่ยไหมนี่มันมีซิปอยู่ครับเราเปิดซิปออกมาดูก็ได้ครับปึ๊บปึ๊บ นี่นี่คือความลับครับมันจะเป็นแบบไม่รู้อะไรนะครับเป็นกล่องที่ขาวๆนี่ครับเราต้องกดเปิดก่อนครับนี่พอเปิดปุ๊บมันจะดิ้นเลยเห็นไหมพอเปิดเอาดิ้นเสร็จเราก็รีบปิดอึ๊บอ่ะ ดูดิ <laughs> ซึ่งแบบว่ามันตลกอ่ะมันดิ้นตลกอ่ะดูหน้าตามันดิ เวลาถือมาจับยิ่งเฟี้ยวเลยครับนี่จับจากหัวก็ดิ้นหางเห็นไหม หรือถ้าเกิดเราจับหางครับมันก็ดิ้นหัวปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะปล่อยฉันไปฉันไม่อยากอยู่ปล่อยฉันปล่อยฉัน <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับวางกับพื้นก็ยิ่งเฟี้ยวเลยมันจะกระโดดดึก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  อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอ้าวทำไมดับไปซะแล้วถ่านหมดเหรออะไรอ่ะ อ๋อแต่มันมีจังหวะอยู่มั้งเนี่ยเมื่อกี้ดิ้นรัวๆติ๊ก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 อ๋อเข้าใจนะครับเหมือนปลากำลังจะตายอ่ะนึกออกไหมเพิ่งขึ้นจากน้ำใหม่ๆอย่างดิ้นแรงอยู่ครับอ่ะดิ้นแรงอยู่สักพักหนึ่งนะเดี๋ยวดูนะมันจะ ดิ้นช้าลงแล้วก็แน่นิ่งตายไปเลย <laughs> เอออย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะดูดูอ่ะอ่ะตายแล้วเหรอปกติมันต้องช้าลงก่อนดินี่ไม่ช้าลงเลยตายเลย <laughs> เอออย่างนี้ก็ดีนะครับแล้วเหมือนเงี้ยเครื่องมันเปิดอยู่แล้วก็ตบให้มันดิ้นได้ครับปุ๊บมันก็ดิ้นเลยนะอ่าประมาณนั้นครับเฮ้ยเฮ้ยเออไอเดียดีนะครับคือเพื่อนนึกภาพออกไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเปิดดิ้นแล้วปิดหยุดอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบธรรมดาใช่ไหมอันเนี้ยมันมีเป็นจังหวะจะโคนนึกออกไหมถ้าเหมือนปลาจริงครับออกมาปุ๊บดิ้นดิ้นแล้วก็แน่นิ่งไปแต่ถ้าเกิดเราไปแตะตัวมันบางทีมันยังไม่ตายดีไงแค่นิ่งเฉยๆพอเราไปแตะตัวมันปุ๊บมันก็สู้ใหม่ไงดิ้นดิ้นดิ้นเหมือนของจริงเป๊ะอ๋อ เออใช้ได้นะครับคือจริงในเว็บไซต์นะครับมันไม่ได้มีแค่สองตัวนี้นะมีเพียบเลยมีแบบ เจ็ดแปด แบบมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าที่ฮิตกันมากๆที่สุดนะที่เห็นคนเล่นกันเยอะๆใน TikTok ใน Facebook นะครับก็คือจะหนีแบบนี้แบบ basic ธรรมดานี้เลยนะอ่าผมไม่มีความรู้เรื่องปลานะผมไม่รู้ว่าเจ้าเนี่ยเรียกว่าปลาอะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์บอกผมด้วยนะถ้าจากข้อมูลแอปช้อปปิ้งนะโอ้โหสิบล้านก็บอกว่าสิบชื่อเออผมไม่รู้เลยมันเรียกว่าอะไรบางร้านก็เรียกสีน้ำเงินปลาน้ำเงินเออบางร้านก็ปลาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยใครมีความรู้เรื่องปลาบอกนะครับอันนี้คือปลาอะไรครับอ่ะแล้วแหละไอ้ตัวเนี้ยฮิตกันมากที่สุดครับแล้วลูกสาวผมเห็นผมเลือกอยู่ <laughs> ชอบปลานีโม่ก็เลยจัดมาให้ลูกสาวผมตัวหนึ่งครับปลานีโม่น่ารักแล้วเวลาดิ้นมันก็มันน่ารักอ่ะมันมันดิ้นแล้วมันก็ไม่แปลกไหมมันก็แบบไม่ได้ตลกมากว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะ <laughs> ดิ้น โอ้ดิ้นแรงด้วยปลานีโม่ไกลละไกลละไกลแน่นิ่งละ จะหนีไปไหนที่เออ มันดิ้นอ่ะอ้าวเรียบร้อยตาย ก็มันจะบอกว่ามันดิ้นแรงจริงครับมันดิ้นจนแบบพยายามหลุดจอเลยเห็นไหมอ่าเรียบร้อยแล้วตายแล้วไหนลองแตะดูที่ว่าเป็นยังไงครับ ตายยัง อ้าวตัวนี้ตายจริงครับตายแล้วตายเลย อ้าวไม่มาเลยแบตหมดแล้วเหรอปิดเปิดใหม่อึ๊บอ่ะ อ้าวนี่คือทำหมดเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่เอาไม่ทำงี้สิ อ่ามีงี้ด้วยครับสงสัยทันหมดจริงครับ <laughs> เอออย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ะแล้วในพอดีทันหมดเดี๋ยวเราลองชาร์จดูหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โหสายให้มาก็สั้นซะเหลือเกินนี่กะไม่ให้ชาร์จไปไหนไกลเลยนะครับเมื่อเราชาร์จแบตนะครับปุ๊บ มันจะขึ้นอะไรตรงไหนบ้างอ๋อนี่ครับจะเป็นแดงๆอย่างนี้ว่าเราชาร์จอยู่ครับโอเคแล้วก็ปล่อยชาร์จไว้ก่อนตัวนี้ปลาหมดแรงแล้วชุบๆมันก่อนเดี๋ยวค่อยดิ้นใหม่นะครับ <laughs> อ่าก็เป็นประมาณนี้แหละครับสำหรับปลาดุกดิกนะครับก็เอาจริงๆเมื่อกี้ที่เพื่อนๆพอจะเห็นกันนะครับมันก็พอจะเห็นของข้างในแล้วใช่ไหมล่ะว่ามันเป็นแบบตัวอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้นะครับแต่ในเมื่อผมเป็นนักชำแหละครับจะผ่าเปิดออกไปให้ลึกกว่านั้นอีกครับว่าไอ้เจ้ากล่องขาวๆเนี่ยข้างในมันหน้าตาเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับมาเราไปชำแหละกันครับเรามาชำแหละที่เจ้าปลาตัวคลาสสิก basic ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าน้องนีโม่ของเรานั้นก็คือกำลังชาร์จอยู่แบตมันหมดแล้วดิ้นจนลมหายใจเฮือกสุดท้ายใช้ไปแล้วครับ ก็ไม่เป็นไรชำแหละตัวเดียวพอเผื่อเสียหรือพังหรืออะไรตัวนีโม่นั้นจะได้มีให้น้องเจ้าจ๋าเล่นได้อยู่ครับ อ่ะมาครับเรามาดูกันครับอย่างที่บอกไปครับมันเห็นอยู่แล้วนะว่าข้างในเป็นอะไรแล้วก็เปิดออกมาเลยนี่เป็นเจ้ากล่องสีขาวๆนี่ครับหยิบออกมาได้เลยไหมต้องระวังดีนะเผื่อบางทีมันติดอะไรอยู่เดี๋ยวหางเสีย โอ้อ๋อแค่นี้เองเหรอเฮ้ย ใช่ไหม เออใช่ไม่มีแล้วนี่ ด้านในตัวปลาก็เป็นผ้าเปล่าๆนี่ไม่มีอะไรเลยโอ้ไม่มีอะไรไหม ไม่มีไม่มีความลับอะไรซ่อนอยู่เลยครับข้างในก็เป็นแบบปุยนุ่นเฉยๆไม่มีจบหมดแค่นี้เองเอออ่ะมาครับมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นครับซึ่งก็แน่นอนครับตัวนี้มีน็อตอยู่เราขันน็อตออกมาให้หมดแล้วมาดูกันครับว่าความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในมันคืออะไรกันแน่ มาเรามาดูเลยครับอันดับแรกผมขันน็อตเลยแล้วกันมันก็ไม่ได้มีอะไรเนาะมีแค่น็อตกี่ตัวเองขันออกมาเลย อ่ะโอเคพร้อมที่จะเห็นไส้ในของปลาดุกดิกหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาดูกันนะครับนี่วู้ ว้าวโอ้เป็นหลักการแบบมอเตอร์นะครับมอเตอร์กับฟันเฟืองง่ายๆเรื่องง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับอ่ะตรงนี้จริงๆมันก็เดาไม่ยากหรอกนะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่หนึ่งตัวนะแผงวงจรแล้วก็มอเตอร์ฟันเฟืองแค่นี้จบเลยครับเมื่อเราเปิดเครื่องปุ๊บไฟเข้ามอเตอร์ครับมอเตอร์ตรงนี้ต่อกับเฟืองเห็นไหมหมุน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 จนทำให้ตัวนี้หมุนขึ้นหมุนลงแค่นี้เลยโอ้โหเอาง่ายๆเลยนะนี่เหมือนตัวนี้มันก็เป็นเฟืองอันสุดท้ายนะติดกันแค่นี้เองโอ้แบบไม่มีอะไรนะแบบง่ายๆทื่อๆอย่างนี้เลยนะครับเออก็ดีนะเดี๋ยวเปิดออกดูเลยไหม อุ้ยติดหมดเลยอุ้ยทุกอย่างติดหมดเลยแกะมาพังไหมเนี่ย คือเขาทำติดไว้อย่างนี้นะครับนี่อ่ะให้ดูแผงวงจรข้างในเป็นอย่างนี้ผมไม่อยากแกะออกมานะเดี๋ยวมันพังแต่ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรครับเสียบชาร์จแบตตรงนี้นะปึ๊บเสียบชาร์จแบตตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เปิดปิดแค่นั้นเลยจบโอ้โหง่ายๆต่อมอเตอร์แค่นี้จบง่ายๆครับสุดเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับข้างในตัวของปลาดุกดิกนี่นะสำหรับไส้ในของปลาดุกดิกนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับเป็นปกติทั่วไปอะไรที่เราสามารถเดาได้อยู่แล้วนะผมว่ามันพิเศษที่ตัวข้างนอกเลยตัวข้างนอกอย่างเดียวเลยคือด้วยความที่มันเป็นปลาไงแล้วดูหน้าตาดิมันดูหน้าแบบนิ่งๆซื่อๆนึกออกไหมมันเลยทำให้เวลาดิ้นนะมันดูตลกเหมือนปลาดิ้นอะไรอย่างนี้นะครับแต่จริงๆข้างในไม่มีอะไรนะครับก็นั่นแหละครับเนี่ยคือหน้าตาข้างในของปลาดุกดิกครับอันนี้ไม่ได้มีปัญหาต่อแค่ขันน็อตแค่ขันน็อตออกมาเองถ้าใส่เข้าก็ขันน็อตกลับก็คงใช้ได้เหมือนเดิมปกตินะครับหรือเปล่าหรือว่าถอดแล้วกลับมาใส่ไม่ได้เดี๋ยวลองดูก่อนนะเผื่อมันผิดพลาดอะไรยังไงนะครับ อ่ะมาเสร็จแล้วดูซิว่ากลับมาใช้ได้เหมือนเดิมไหมครับ อ่า ได้อยู่ไม่มีปัญหาครับ ยังดิ้นแรงเหมือนเดิมโอเค bye bye เจอกันวิดีโอหน้า bye bye โอ้รีบจังเอาเอาเอาไปเลย <laughs> นี่แหละครับการชำแหละครับ นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลในวิดีโอนี้เพื่อนๆได้ดูกันไปนะครับคือการรีวิวของเล่นสุดฮิตพร้อมทั้งชำแหละออกมาดูหน้าตาข้างในครับ กับตุ๊กตาปลาดุกดิกครับ <laughs> เฮ้ยมีไว้ติดบ้านมากันคนละตัวสองตัวเพิ่มความบันเทิงได้แน่นอนครับผมจะหาลิงก์สินค้าใส่ให้ใต้วิดีโอนิดนึงนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูได้เผื่อสนใจจะสั่งซื้อนะครับสุดยอดนะของเล่นสมัยนี้ดูเป็นอะไรที่ง่ายแต่มันก็สนุกเพลิดเพลินดีนะครับแต่ยังว่าแหละของเล่นพวกเนี้ยมันมาเร็วไปเร็วตอนเนี้ยกำลังฮิตกันอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวจะพักไปละมีของเล่นใหม่มาอันเก่าคนก็ลืมเนี่ยทิ้งไปแล้วมันอย่างตอนเนี้ยน้องบองถามดิมีใครเล่นอยู่มั่งแทบจะไม่มีแล้วมั้งลืมไปหมดแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรโลกเรามันก็หมุนไปข้างหน้าเรื่อยๆครับชีวิตเราก็ต้องหมุนไปข้างหน้าเรื่อยๆเช่นกันครับเราก็ตามกระแสเข้าไปเรื่อยๆครับเขากำลังเล่นอะไรสนุกกันแล้วก็ไปทดลองเล่นดูว่าเฮ้ยถ้าเราถูกใจก็เล่นไปถ้าไม่ถูกใจก็ผ่านแค่นั้นครับไม่มีอะไรมากเจ้าของเล่นพวกนี้มันเป็นของคลายเครียดครับคล้ายๆว่าแบบมันดีต่อใจอ่ะเราอย่าไปคิดแล้วแบบอุ้ยเสียดายเงินซื้อไปเล่นแล้วก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่เรากำลังเล่นอยู่ครับเราแบบเงี้ยเฮ้ย ตลกว่ะเฮ้ย happy ว่ะอะไรเงี้ยอย่าไปซีเรียสครับเงินทองหาใหม่ได้ครับหาความสุขให้ตัวเองครับหมายความว่าตัวเองต้องไม่เดือดร้อนก่อนนะไม่ใช่ว่ามีแต่กินแล้วมาซื้อของเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับหมายความว่าเราเจียดเงินที่เราเหลือสักเล็กน้อยเพื่อมาหาความสุขให้ตัวเองบ้างหลังจากที่มีพอกินพอใช้นะครับโอเคเจอกันวิดีโอหน้าครับเพื่อนๆสามารถขอผมมาได้นะครับอยากให้ผมชำแหละอะไรบอกมาครับเดี๋ยวจัดให้ดูอย่างแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดมันซ้ำกับอะไรที่ผมเคยรีวิวไปวิดีโอเก่าแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไงถ้าอยากรู้ว่าผมเคยชำแหละอะไรไปแล้วบ้างเข้าไปที่ช่องของผมแล้วกดตรง playlist ชำแหละวงเล็บ what's inside นะครับไปดูก่อนได้นะครับว่าผมเคยชำแหละอะไรมาแล้วบ้างครับบอกเลยว่าหลายสิบชิ้นครับผมชำแหละมาแล้วแทบจะทั้งนั้นนะครับแล้วยังจะมีต่ออีกเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับขอตัวไปก่อนนะครับเอาไปให้น้องจันเล่นดีกว่าน้องจันคงจะบันเทิงน่าดูเลยนะครับเดี๋ยวเปิดก่อนมันหาปุ่มเปิดยากนี้แหละอ่าโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ เต้นกับปลาครับ